ทุกคนคะวันนี้เราจะพาคุณไปส่องโครงการระดับโลกที่กำลังไขความลับของมหาพีระมิดแห่งกิซ่า เชื่อไหมว่านี่อาจจะเป็นแหล่งค้นพบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะมาพลิกความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพีระมิดไปเลยก็ได้ ในปี 2015 โครงการสุดล้ำ Scan Pyramids ก็ได้เริ่มขึ้น โครงการนี้คือความร่วมมือระดับนานาชาติที่รวมนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกมาใช้เทคโนโลยีสุดไฮเทค เป้าหมายก็คือการสแกนและเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ภายในพีระมิด โดยไม่ต้องขุดเจาะให้เสียหายเลย เครื่องมือที่พวกเขาใช้เนี่ยก็คือ Muongraphy และ Infrared Thermography หรือที่เรียกว่ากล้องจับความร้อนนั่นแหละ แล้วการสำรวจครั้งนี้ก็เผยในสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดก็คือ มีความผิดปกติทางความร้อนบนพื้นผิวพีระมิดเหมือนกับภาพที่เราเห็นนี่แหละ สีแดงเหลืองฟ้าพวกนี้ก็จะบอกถึงพื้นผิวเนี่ยมีอุณหภูมิที่ไม่เท่ากัน ในส่วนที่เป็นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยมันก็จะแปลว่ามีช่องว่างของอากาศ หรือมีโครงสร้างอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างในซึ่งนี่ก็จะเป็นเบาะแสแรกที่จะนำไปสู่การใช้เครื่อง Muongraphy เพื่อทำการสแกนให้ confirm ว่ามันใช่หรือเปล่า แล้วทางทีม Scan Pyramids เขาก็ไปเอาเครื่องตรวจจับ Muongraphy ไปติดตั้ง เครื่องนี้มันก็จะทำงานเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์ขนาดยักษ์เลยค่ะ คือจะใช้อนุภาคมิวออนจากอวกาศที่ทะลุผ่านพีระมิด แล้วบันทึกว่ามันทะลุผ่านไปตรงไหนบ้าง พอทำไปนานๆหลายๆรอบก็จะสร้างภาพ3มิติของโครงสร้างภายในที่เรามองไม่เห็นขึ้นมาได้ มันก็จะมีกระบวนการต่างๆในการวิเคราะห์ข้อมูลออกมา และในที่สุดก็สามารถยืนยันการมีอยู่จริงของช่องว่างขนาดใหญ่ได้ และยังมีทางเดินลับอีกด้วย ซึ่งไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน ภายในมหาพีระมิดคูฟู ช่องว่างนี้ยาวประมาณ 30 เมตร ตั้งอยู่เหนือทางเดินแกรนด์แกลเลอรี่ แล้วการค้นพบนี้ก็ยังได้รับการยืนยันจากหลายกลุ่มวิจัยและถูกตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ระดับโลกอย่าง Nature ด้วย อ้าว แล้วเรื่องที่ว่าช่องว่างเหล่านี้อาจเป็นขดลวดล่ะ ภาพที่เราเห็นกันบ่อยๆในโซเชียลเนี่ยมันมาจากทีมวิจัยนี้จริงหรอ คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันคือภาพสแกนของขดลวด ซึ่งเราก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือภาพที่บ่งบอกถึงอุณหภูมิที่ใช้เครื่อง Infrared Thermography ในการสแกนที่เล่าในตอนแรกนั่นแหละค่ะซึ่งการตีความว่าเป็นขดลวดขนาดใหญ่ไม่ได้มาจากการตีความอย่างเป็นทางการของโครงการ Scan Pyramids โดยตรง แต่มันมาจากนักทฤษฎีอิสระหรือผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์บางกลุ่มเท่านั้น ที่จะนำข้อมูลการค้นพบช่องว่างนี้ไปเชื่อมโยงกับทฤษฎีของตนเองเกี่ยวกับเทคโนโลยีโบราณ หรือความเชื่อว่าพีระมิดเป็นเครื่องจักรพลังงาน แนวคิดที่ว่าพีระมิดไม่ใช่แค่สุสานแต่เป็นเครื่องจักรพลังงานโบราณเนี่ยนักทฤษฎีหลายคนก็เคยนำเสนอแนวคิดเหล่านี้มานานมากแล้ว แล้วทำไมถึงเกิดทฤษฎีเรื่องนี้ขึ้นมาได้ล่ะ ก็เพราะว่าความเป๊ะของพีระมิดในหลายๆด้านมันน่าเหลือเชื่อมาก ทั้งการวางตำแหน่งที่ตรงกับทิศเหนือจริงๆ การจัดวางหิน การคำนวณคณิตศาสตร์ต่างๆที่ซ่อนอยู่ ทำให้บางคนเชื่อว่ามันต้องมีวัตถุประสงค์ที่ซับซ้อนกว่าที่จะแค่เป็นสุสานเท่านั้น และยังมีการใช้หินแกรนิตในห้องสำคัญต่างๆ ซึ่งหินแกรนิตเนี่ยมันจะมีแร่ควอตซ์ที่มีคุณสมบัติไพโซอิเล็กทริก ก็คือเวลามันถูกสั่นสะเทือนมันก็จะสามารถเกิดไฟฟ้าได้ ก็เลยเป็นทฤษฎีที่เชื่อว่าพีระมิดอาจจะใช้คุณสมบัติของหินพวกนี้ในการสร้างพลังงานก็ได้ แล้วเรื่องระบบทางเดินและห้องภายในที่มันซับซ้อนของพีระมิดเนี่ยก็ถูกมองว่ามันซับซ้อนเกินกว่าจะเป็นสุสานเช่นกัน โดยมองว่าห้องบางห้องเนี่ยมีคุณสมบัติทางเสียงที่สามารถขยายการสั่นพ้องได้ คุ้นๆไหมคะ ใช่แล้วมันคือแนวคิดของเทสลาค่ะ เรื่องการใช้ resonance ของโลก การดึงพลังงานจากบรรยากาศ หรือการส่งพลังงานไร้สายเนี่ยถูกดึงมาใช้เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อาจเป็นไปได้ เพื่ออธิบายการทำงานของพีระมิดที่เชื่อมโยงกัน นี่แหละค่ะคือการค้นพบที่จุดประกายจินตนาการของนักทฤษฎีทั่วโลก แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบนะคะ คลิปหน้าเราจะมานำการค้นพบจากนักวิจัยอิสระเหล่านี้แหละ มาส่องดูว่าจะพบอะไรที่น่าทึ่งบนโลกนี้อีกบ้าง แอบใบ้ว่ามีการค้นพบสุสานขนาดใหญ่อายุกว่า 4,300 ปีที่เป็นเหมือนเวิร์กช็อปในการทำมัมมี่ มีทั้งมนุษย์และสัตว์ด้วยนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามช่อง CrobyFiles ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย